นี่ ผู้ช่วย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  background นะผู้ช่วยนะ <laughs> ผู้ช่วยดูดูแต่ TikTok นะผู้ช่วยนะ
เดี๋ยวพ่อของกูให้เมาอะ
เนี่ยลูกค้าเพียบเลย ผู้ช่วยดูแต่ TikTok ทำเลยเนี่ยทำเลยช่วยช่วยช่วย นี่ อ๋อบางคนก็สั่งพิเศษ เอาไข่มามาเองเลยนี่บางคนสั่งพิเศษอ้าวนี่น้องมาช่วยทำแล้ว บอกแล้วว่าไม่ทันคนเต็มร้านเนี่ยมาลุมกันเนี่ย คนเต็มร้านเลย เนี่ยน้องก็มาช่วยแล้วเพราะว่าไม่ทันฮะ
เอาน้ำนางเขาเลยนี่
ใส่เส้น เส้นเล็ก เอ๊ะคนชอบกินเส้นนี้นะเส้น ทำไมเขาไม่กินเส้นนี้กันนะ ฮะ กินบ้าง
สิพัดเอาไหมเอาซอย
ใจที่หาป้าเนี้ยหรือหรอ
ถ้าให้มันยังไงมันน้ำมันนะ
ที่หาป้านี่มึงเหรออีลูกตายเลยเนอะจ้ะ เอาละกัน
ใส่ไข่อันนี้ใส่ไข่พิเศษ
อันนี้ใส่ซอสไข่อะไข่
เขาเขาซื้อไข่มาใส่ให้
เอาละไม่เสียว มึงเหรอที่หาป้านี่หรือกูแล้วนะไอ้รู้นึงแล้วนะตายมึงเหรอ
นี่น้ำซุป
เขาไม่ขนาดเลยไม่เสียวเขาได้เด้อเอาไข่หัวไข่แห้งเลยนะ เขาหมอไม่
มึงเหรอที่หาป้านี่กูจะสีลูกคนเนี่ย
เอาแล้วนะ
อันมึงเอาเอามาหรือมึงเอาเลย ไอ้ลูกก็เอามึงเอามึงเอาสีลูกคนกันดิ
ข่อยเลยจำเจ้าของหน่อยไม่เสียวข่อย ใจข่อยเอาจอยมีไปเอาจอยมึงอ่ะ
อีรู้ตาได้หนึ่งเรามึงเหรอตายอีตาไปหูเลยสิมึงก็นั่งขุนป้อมึนอ่ะนี่เออเนอะที่หาป้าเนอะ ที่หาป้า ขอมึงแล้วมึงอ่ะย้ำถูกกับกูขอมึงนี่นึงเนาะเออบอกสุกกันนี้เมาอ่ะ
ไม่เมาค่ะส่งไปกินกัน
มึงบอกไงอ่ะ น้ำใจย้ำดิมึงนี่ย้ำนี่มันกันนี่ นี่มันขายมึง
แล้วที่ร้านทำไมไม่เอาไข่มามามาขายอะทั้งนั้นน่ะลูกค้าชอบกินไข่
แม่นแต่ว่ามันแพงอ้าย
เอาเหรอเอาแพงแล้วก็คิดกับลูกค้าไปสิครับ <laughs> แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปในลูกค้าไง ไข่แพงจริงเหรอแถวนี้ อ๋อแถวนี้เขาบอกว่าไข่แพงเนาะ เขาพอบางคนเห็นลูกค้าเขาชอบ เขาชอบกินเอ่อเฝอใส่ไข่ทีนี้ที่ร้านเขาไม่ได้เอามาขาย ลูกค้าก็เลยต้องซื้อมานะ <coughs> ซื้อมาแล้วก็ ผมเลยว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเอามาขายไม่ดีกว่าแล้วเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะให้เอาไข่มาเขาจะซื้อซื้อมาใส่อย่างเงี้ย
หาพันสอง
มันตกลูกเท่าไหร่อ่ะกี่กี่กี่ ห้าพันเหรออ๋อไข่ลูกลูกละห้าพัน ลูกละสิบบาทนะไข่ อู้ ไข่ลูกละลูกละห้าพันกีบนะ อ่าล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว
อ่า
ล้นแล้ว
มันก็ว่าแห้งแท้
อ่า ใส่เลือด เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่ไปโรงเรียนเหรอ ไม่ไปเรียนเหรอ
บัวบ่เรียนแล้ว
อ๋อไม่ได้เรียน เลิกแล้ว โอ้ถ้วยใหญ่มาก กินถ้วยเดียวนี่อยู่เลย เออดูไปดูมาเราก็อยากใส่ไข่บ้างเว้ย <laughs> เดี๋ยวไปซื้อไข่มาใส่ใส่ดีกว่า
ไม่เป็นไรใส่ก็ได้
แซ่บๆ อันนี้เป็นสูตรสำคัญเลยนะต้นหอมเนี่ยนะเขาจะใส่เยอะมากเลย
เยอะมากอร่อย
อ๋อจริงเหรอเขาบอกว่าเยอะมากอร่อยลืมถามชื่อชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยแม่ค้าเนี่ย แม่แม่ค้าชื่ออะไร
ไปอ่ะ
อ่า
ซื้อนั่งพัก
ฮะ
นั่งพัก
นางทัด
แม่
นางคัก
แม่
อะไรแมนนางคักนางทัด นางคัดนางทัดอะไรสักอย่างนึง ดูดิโอ้สีสัน สีสันเฝอ น่ากินมากมาแล้วนี่นี่มาแล้วนี่ นี่
ค่ะ ใช่ เอามาแม่
นี่แหละนี่แหละตัวตัวตัวอร่อยเลยเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันเนี้ย
อ่ะ
น้ำโค
น้ำโค เป็นน้ำโคเขาว่านะเป็นตัวที่ว่าใส่ ใส่ข้าวซอยเลยแหละเนี่ยเป็นไส้ต่างๆของเขานะ เนี่ยไส้ต่างๆนี่มี มีชิ้นหมูชิ้นวัวชิ้น ไก่อะไรเงี้ย ดูลูกค้าเขาก่อนเนี่ยวันหนึ่งโอ้ผมว่าหลายร้อยคนนะลูกค้าแกนะ ขายดีมากเลยตั้งแต่เช้ายันเย็น ลูกค้าวันหนึ่งเป็นร้อยเลยนะแม่ค้านะผมว่านะ เป็นร้อยร้อยคนเลยนะ คือเป็นร้อยดูดิตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะ โอ้โห ยอมรับร้านนี้ ร้านอื่นไม่รู้นะแต่ร้านอื่นก็ขายดีนะไม่ใช่ไม่ดีนี่ตลอดทั้งแถวเลยนู้นทางนู้นน่ะนู่นน่ะ ทางนู้นเยอะเลย แต่ร้านนี้น่าสนใจกว่า มากินมากินร้านของเขานะใครเข้ามานะตลาดเมืองสิงห์เนี่ย ร้านน้องคักใช่ไหม
แม่
<laughs> ร้านน้องคักคักคักอันเนี้ย ร้านน้องคักคัก เป็นคนจีนนะแกว่า มีมีมีซื้อห่อกลับบ้านด้วยนะบางคนอ่ะ บางคนก็กินที่นี่เพราะ
อันนี้ซื้อลาวไปบ้าซื้อกินก็มี
ซื้อลาวซื้อซื้อคักแม่นวะ
บ่ซื้อลาว
ซื้อลาวซื้อลาวซื้ออะไร
ซื้อลาวในนั่งคัก
อ๋อนางคักซื้อลาวซื้อจีนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามชื่อจีน ชื่อลาวชื่อนางคักชื่อจีนชื่อ ชื่อโว่แสเหรอ <laughs> แล้ว เดี๋ยวเขามาถามชื่อจีน นี่ ทำไวมากเลย ลูกค้า ทำเร็วมากเลยครับ อันนี้อันนี้อันนี้เอาเส้นนี้
กินอ่ะ
อ่า เอาไส้รวมได้ป่ะไส้รวมไส้รวม
เส้นรวมมา
รวมรวมลองกินอย่างนี้อย่างละหน่อยอร่อย นี่เดี๋ยวผมสั่งกินบ้าง สั่งพิเศษ